อธิบดีกรมอนามัยระบุนะคะว่าหากล้างผักไม่สะอาดเสี่ยงป่วยด้วยโรคมะเร็งแล้วก็โรคติดเชื้อทางเดินอาหารพร้อมย้ำกินเจปีนี้ให้ประชาชนล้างผักให้สะอาดก่อนบริโภค นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมอนามัยได้กล่าวถึงการบริโภคผักให้ปลอดภัยว่าการกินผักควรคำนึงถึงความปลอดภัยและอันตรายจากสารเคมีตกค้างโดยเฉพาะยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นสารที่สลายตัวช้าเมื่อร่างกายได้รับปริมาณมากจะทำให้เวียนศีรษะหน้ามืดท้องร่วงอาจเกิดหัวใจวายและตายแต่หากได้รับในปริมาณน้อยจะสะสมในร่างกายเป็นสาเหตุให้เกิดโรคมะเร็งนอกจากนี้ก็ต้องล้างผักผลไม้ให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารด้วยน้ำส้มสายชูหรือน้ำยาล้างผักโดยแช่น้ำ แปดถึงสิบ นาทีก่อนที่จะรับประทานเนื่องจากพบผลิตผลทางการเกษตรทั้งผักและผลไม้ที่ปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์หรือจากปุ๋ยมูลสัตว์มีการปนเปื้อนของเชื้ออีโคไลและเชื้อซาลโมเนลลาซึ่งเป็นเชื้อก่อให้เกิดโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหารและโรคอาหารเป็นพิษ ทั้งนี้ในช่วงเทศกาลกินเจระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้ผู้ที่รับประทานอาหารเจควรล้างผักให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารและให้ระวังอาหารเจจำพวกที่มีไขมันเค็มและหวานเช่นต้มจับฉ่ายและผักดองเค็มซึ่งอาจทำให้เป็นโรคไขมันในเส้นเลือดความดันโลหิตสูงและตามมาด้วยโรคไต